เขาว่ากันว่าเกล็ดนางเงือกอะจะทำให้เราเป็นสาวสองพันปีไม่มีวันแก่ เฮ้ย ได้ผลจริงๆด้วยอะ
ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะฉันคิดถึงมหาสมุทร
อย่าเก่งกับกูนะอีปลาทองถ้าฉันปล่อยแกฉันก็ตายนะสิ เพราะความสวยของฉันทำให้หนุ่มๆมารุมจีบหัวกระไดอ่ะไม่เคยแห้งจนฉันได้มาพบเขา
แต่งงานกับผมนะครับไม่ยอดยาหยี
แต่งค่ะ เอ็นเกตมากอะ
ไม่ยอดยาหยีขอให้พี่เนี่ยได้สัมผัสความสวยของเต็งนะนะเบบี
ช่วยด้วย
เสียงใครเต็ง
ไม่มีอะไรหรอกตัวเอง เดี๋ยวเขาขอตัวแป๊บนึงนะ
เอ้ยรีบมานะเต็งเขาจะทนไม่ไหวแล้วเนี่ย
นี่หางนางเงือกของแกหายไปไหนอะ
หางฉันต้องโดนน้ำทะเลความเค็มของเกลือคงสภาพหางของฉันไว้
นางเงือก เต็งขังนางเงือกไว้ในบ้านเหรอ
อีป่าโง่ฉันจะหาน้ำทะเลที่ไหนมาให้แก
เต็งเต็งเข้าไปทำอะไรในห้องนั้นน่ะนานจัง
ใกล้เสร็จแล้วเบบี หุบปากเลยนะฉันจะหาน้ำทะเลมาให้แก
ขอบคุณนะคุณที่ช่วยฉันอะ
อย่าเพิ่งพูดเลยคุณพยายามเดินก่อนเถอะก่อนที่เมียผมจะตื่นอะ
แกสองคนจะไปไหนกัน
เฮ้ยไม่ได้ไปไหน
ไอ้ผัวตัวดีอีหยังเงือกเจ้าเล่ห์นี่แกสองคนคิดจะหนีฉันเหรอ
แม่ผีเสื้อสมุทรปล่อยฉันกับพระอภัยไปเถอะนะ
โอ๊ยฉันไม่ใช่ยักษ์เอาอีกแล้วนะอีปลาทอง
ตุ๊กตาปล่อยนางเงือกน้อยตัวนี้กลับไปเถอะแล้วผมอ่ะจะอยู่กับคุณตลอดชีวิต
นี่คุณรักมันถึงขนาดเอาตัวเข้าแลกเลยเหรอ
ผมไม่รู้หรอกว่าความรักคืออะไรแต่ว่าผมปล่อยให้คุณทำร้ายเขาอีกไม่ได้
แกยั่วผัวฉัน ฉันจะจับแกมาทำเมี่ยงปลาเผา
ไปคุณหนีไปจากที่นี่
ฉันไม่ไหวแล้วคุณฉันไม่มีหางฉันกำลังจะตาย
อ๋อเดี๋ยวผมมานะ นี่ไง น้ำที่คุณต้องการ
หางฉัน ขอบคุณนะที่ช่วยฉันอะ
น้ำของผม ช่วยเยียวยาชีวิตคุณ
ไข่มุกอันดามัน นางเงือกจะมอบสิ่งนี้ให้กับคนที่รัก